ปกติเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก chronological age แต่สุดท้ายที่เราตรวจกันก็คือคอร์สของความยาวของอายุเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ก็เก็บมาเพราะฉะนั้นเรามาประเมินอายุชีวภาพนะครับ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ เราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี ความเป็นเมืองเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นข้อมูลที่เรามาเก็บพื้นที่นะครับ ก็ เจอ นะครับก็มี ของเราเนี่ยจะมีการควบคุมโดยใช้ในการกทมอยู่ประมาณ 7-8
เมื่อช่วงเช้าวันที่ 3 ตุลาคม ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประเมินอายุชีวภาพด้วยความยาวเทโลเมียร์ พร้อมการรายงานผลการประเมินอายุชีวภาพด้วยความยาวเทโลเมียร์ และสมรรถภาพทางกาย แก่ประชาชนเมืองพัทยาที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์สถิต นิรมิตมหาปัญญา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและประเมินเทคโนโลยีทางการแพทย์ นายแพทย์รัฐดำรง ธรรมโชติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ คณะเจ้าหน้าที่และทีมงานจากกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมบรรยายและอธิบายผลการตรวจประเมินร่างกายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งมีนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ด้วยฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ ส่วนส่งเสริมสุขภาพ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ได้ร่วมกับกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข จัดโครงการประเมินอายุชีวภาพด้วยความยาวเทโลเมียร์และสมรรถภาพทางกาย เมื่อวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อประเมินอายุชีวภาพจากความยาวเทโลเมียร์และสมรรถภาพทางกายของผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป จำนวนทั้งสิ้น 104 คน เพื่อเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างความยาวเทโลเมียร์ โดยมีการตรวจเช็คสภาพร่างกาย เพื่อศึกษาความแตกต่างของอายุชีวภาพ และอายุตามปีปฏิทินของผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งผลสรุปจากการตรวจร่างกาย ส่วนใหญ่พบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีส่วนน้อยที่ตรวจพบว่าช่วงความยาวเทโลเมียร์ค่อนข้างสั้น ซึ่งเทโลเมียร์นั้นคือปลายของสาย DNA ที่เปรียบเสมือนปลอกพลาสติกหุ้มปลายเชือกรองเท้า ไม่ให้เชือกรองเท้าหลุดลุ่ย และพังก่อนเวลาอันควร เพราะเทโลเมียร์มีหน้าที่ซ่อมแซมร่างกาย โดยทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวเพื่อซ่อมแซมร่างกาย ความยาวของเทโลเมียร์ก็จะหดสั้นลงเรื่อยๆ ซึ่งเทโลเมียร์ของแต่ละคนหดสั้นช้าหรือเร็วไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการดูแลร่างกายของแต่ละคน โดยกรมการแพทย์ได้แนะนำวิธีชะลอความชรา และเพิ่มอายุชีวภาพ ว่าหากทานอาหารไม่มีประโยชน์ ไม่ออกกำลังกาย พักผ่อนน้อย หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ เทโลเมียร์ก็จะหดสั้นเร็ว มีผลให้ร่างกายเสื่อมสภาพ เกิดโรคเร็ว แก่ก่อนวัย ดังนั้นเพื่อป้องกันและชะลอความชรา และเพิ่มอายุชีวภาพ จึงควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และไม่สูบบุหรี่ ซึ่งจะช่วยให้เทโลเมียร์หดสั้นช้าลง ส่งผลให้มีอายุยืน อ่อนเยาว์ ความเสื่อมเกิดช้าก่อนวัยอันควร นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเรื่องการสรุปผลการประเมินอายุชีวภาพด้วยความยาวเทโลเมียร์ เทโลเมียร์กับการดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพเพื่อชะลอความชรา และเพิ่มอายุชีวภาพ พร้อมทั้งมีการอภิปรายในหัวข้อ ออกกำลังกายอย่างไรในวัยผู้สูงอายุ ปรับตัวเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง และชีวิตที่ยืนยาวอีกด้วย
กรอีกสองท่านนะคะ จะเป็นความรู้เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะคะว่า
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy